ใครเป็นสาวก Apple ได้ยินข่าวนี้ก็คงต้องบอกว่าทิมทำกันได้ลงคอ ไหนว่าจะเอาลูกค้าเป็นที่ตั้งไง แต่ข่าวลือล่าสุดนะครับจาก 9to5mac.com คือ iPhone 12 จะไม่แถมอะไรมาเลย เฮ้อคุณได้ยินไม่ผิดหรอกครับ คือคุณจะได้แต่เครื่อง iPhone อย่างเดียว ไม่มีหูฟัง ไม่มีที่ชาร์จ ไม่มีสาย USB นะครับ มาดู 10 ดราม่าความคิดเห็นที่แสนสะเทือนใจจากข่าวลือที่มีโอกาสเป็นจริงนี้ดูนะครับ อันดับที่ 10 นะครับก็ โอ้โห อนาคตคุณบีนะครับ บอกว่าอนาคตคงซื้อ iPhone ใส่ถุงก๊อบแก๊บหิ้วกลับบ้านแบบกรุบๆนะครับหรูจัดเทรนด์ใหม่ของ Apple นะครับเอาทำเป็นพูดเล่นไปนะครับ ถ้าทิศทางยังเป็นแบบนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ อาจจะเป็นถุงกระดาษเหมือน McDonald's ก็ได้นะครับ อันดับที่ 9 นะครับ จากคุณนิกแน็กนะครับ บอกว่า โอ้ไม่มีหูฟัง รับได้ ไม่มีเข็มจิ้มซิม ไม่เป็นไร ไม่มีสายชาร์จ ให้ตายเถอะซาร่า <laughs> นี่ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่าทาง Apple เนี่ยจะเน้นขายอุปกรณ์เสริมนะครับ จริงๆแล้วแหล่งรายได้จากอุปกรณ์เสริมของ Apple เนี่ยถือว่าสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับ ไปกันที่อันดับต่อไปครับ จากคุณสุพิชานะครับ บอกว่า ไม่แถมก็ไม่ซื้อของมันเพิ่มจ้า ใช้มาตลอดสายเดิมก็มีอยู่แหละ แต่ถ้ามันไม่แถมก็จะไม่ซื้อสายของมันเพิ่ม จะไปซื้อแบรนด์อื่นที่ทนกว่า ทั้งรักทั้งเกลียดมันรำคาญความงก แต่ก็ใช้มาตลอด <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่านี่ครับ นี่ก็เป็น user ที่ทั้งรักนะครับ ทั้งชัง Apple นะครับ ทาง Apple ก็มองว่าการให้น้อยนะครับ เป็นการอนุรักษ์โลกนะครับ แต่ของที่มันจริง ๆ แล้วมันต้องมีต้องแถมมันก็ควรต้องแถมนะว่าไหมเพื่อนๆ อันดับที่ 7 นะครับ จากคุณคิมมี่นะครับ บอกว่า คนที่ซื้อ iPhone 12 เป็นเครื่องแรกต้องไปซื้อสายชาร์จหรืออะไรอื่นๆ ก็แพงเหมือนเดิมเลย แต่ถ้าคนที่เคยใช้ iOS มาแล้ว ซื้อ iPhone 12 มาแล้ว ก็สามารถใช้สายชาร์จนะครับ หรืออะไรต่างๆ จากอันเก่าได้เลย ก็ถือว่าเป็นโชคดีไป แต่ยังไง Apple น่ะก็ขาย iPhone ได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องคิดมากนะครับ นั่นก็เป็นเข้าทาง Apple มากเลยนะครับเขาลดราคาให้ถูกลงนะครับ จากคนที่ใช้ Android รู้สึกว่าเฮ้ยอยากใช้ราคามันน่าคบดี แต่หลังจากซื้อมาก็ต้องซื้ออุปกรณ์เสริมนะครับ ที่จำเป็นเพิ่มอีกทีนี้ราคามันก็ไม่ต่างจากตอนที่ให้อุปกรณ์มาครบนะครับ อันดับที่ 6 นะครับ ก็คุณเซลไทย Honda นะครับ บอกว่า มันตลกนะ สุดท้ายแล้ว New User ก็ต้องซื้อสายเคเบิลและหัวชาร์จ สรุปราคามันก็ไม่ถูกเนาะป้าบอนะครับ มุมนี้ก็ถูกนะครับ แต่ที่แน่ๆ ถ้าต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มอะราคาไม่ถูกแน่นอนนะครับ อันดับที่ 5 นะครับ คุณบรรลูนะครับบอกว่าเกินไปไหม ถ้าทำแบบนี้จริงๆอ่ะ ราคาลดก็จริง ไม่มีอะไรมาเลย เกินไปปะเนี่ยนะครับ ก็เป็นความเห็นที่ไม่พอใจอย่างชัดเจนนะครับ ลดราคาและลดของแถมเฮ้อนะถ้าไม่ใช่ Apple ก็ไม่รู้จะมีใครคิดได้หรือเปล่านะครับ อันดับที่ 4 นะครับ คุณชวลิตนะครับ บอกว่า 3 คำครับ จะบ้าตายนะครับ 3 คำสั้นๆนะครับ แต่ได้อารมณ์มากนะครับ <laughs> อันดับที่ 3 นะครับ คุณสวยซาดนะครับ แล้วมันจะต่างอะไรกัน พอมึงขายถูก กูก็ต้องไปซื้ออุปกรณ์เสริมเพิ่ม มันก็แพงเหมือนเดิมนะครับ ใช่ครับ เหมือนเขาทำราคาเริ่มต้นให้ถูกนะครับ ล่อใจเท่านั้นเอง แต่จะใช้จริงๆ ยังไงก็ต้องซื้ออุปกรณ์เสริมเพิ่มนั่นแหละครับ อันดับที่ 2 ครับ คุณเดือนไร้เงานะครับ บอกว่า ถ้ามา 15,000 ซื้อนะ แต่ถ้ามา 24,990 อันเนี้ยไม่ซื้อ ของเขาดีจริง แต่ถ้าไม่แถมอะไรก็หันไปมองดูตัวอื่นดีกว่านะครับ ถ้าจะถูกก็ต้องไปให้สุดเลยนะ Apple นะ ขายเลย 15,000 นะครับ ก็จะซื้อกันนะครับ <laughs> และมาถึงดราม่าอันดับที่ 1 ความคิดเห็นอันดับที่ 1 นะครับ คุณโนเนมนะครับ นานะนะครับ บอกว่า iPhone 13 คงจะแยกแต่ละส่วนมา และให้ไปประกอบเองที่บ้าน หัวแรงไขควงกับกาวไม่แถมต้องซื้อเพิ่ม แต่ถ้าอยากซื้อขายชุดละ 1,999 บาท iPhone รุ่นประหยัดซื้อไปประกอบเอง เอาซื้อ คุณก็ดูความคิดเห็นดราม่าไปแล้วนะครับ เป็นคุณเองล่ะ คุณถ้าเกิดเขาไม่แถมอะไรมาให้เลยอ่ะ คุณยังอยากซื้อ iPhone 12 อยู่หรือเปล่าครับ ก็อย่าลืมเม้นต์มาบอกเราด้านล่างได้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ